ก็ได้เวลาสวดมนต์ เมื่อวานพูดเรื่อง ยารักษาใจ ตู้ยา รักษาใจ การจะศึกษาธรรมเนี่ยต้องแบ่ง ตัวเราเป็นสองส่วน สำคัญ ต้องแบ่งเป็นสองส่วนคือกายกับใจ กายกับใจ ร่างกายกับจิตใจ ไอ้ร่างกายมันก็ป่วย ความเจ็บไข้ความป่วยเนี่ย ก็ใช้ ยารักษา สำหรับเรื่องของใจมันก็ป่วยเหมือนกัน ความวิตกกังวล ความอาฆาตแค้น ความอยากมีอยากเป็น ความซึมเศร้าความฟุ้งซ่านเนี่ย เป็นโรคทางใจ เป็นอาการ ที่เกิดขึ้นในใจ ถ้ามันมากเข้าก็เป็นความเครียดในความเครียดเป็นโรคทางใจ โรคทางใจก็ต้องใช้ธรรมะในการรักษา โรคทางกายก็ใช้ยา ในการรักษาไปหาหมอ อันนี้เรื่องโรคทางกายเนี่ย มันก็มีโรค มีความหนักความเบาของโรคไม่เหมือนกัน เป็นหวัดเป็นไอปวดหัวเนี่ยเราก็กินยาหาย แต่ถ้ามันมากเข้าเนี่ยเราก็ต้องผ่าตัดถึงจะหาย เช่นเป็น ที่มันอยู่ข้างในเป็นเนื้องอกเป็นฝีเป็นอักเสบเป็นก้อนอะไร กินยาก็บรรเทาไปได้แต่ถ้าให้หายขาดมันต้องตัดทิ้งผ่าตัดมันออก ทางใจก็เหมือนกันนะ ทางใจเนี่ยธรรมะบางอย่างมันก็แก้ได้ประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวก็กลับมาอีกเป็นอีก วิธีการผ่าตัดทางใจก็มีเหมือนกันคือตัดให้มันขายขาดเลย ธรรมะที่เป็นสุดยอดนะ ของยาครอบจักรวาลที่ใช้ได้ ทุกเรื่อง ที่มันทำให้เราทุกข์ใจ ที่สุดของธรรมะที่ว่าเป็นยาขนานเอก หรือว่าเป็นการผ่าตัดเนี่ย คือการปล่อยวาง สุดท้ายเลยของการปฏิบัติธรรม สุดท้ายเลยของ ผู้ปฏิบัติถึงที่สุด ก็คือการปล่อยวาง คำปล่อยวางเนี่ยเราใช้กันบ่อย ก็อาจจะเป็นบางเรื่องนะ อะไรที่มันแลไม่สบายใจปล่อยวางไม่คิดถึงอะไรอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าให้สุดเลยเนี่ยมันต้องปล่อยวาง ปล่อยวางนั่นคือการการปล่อยวางขันธ์ ขันธ์ห้าคือกายกับใจของเราเนี่ยปล่อยวางซะ เราสวดมนต์ทำวัดตอนเช้านะ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ขันธ์ทั้งห้าก็คือตัวเรานี่แหละ กายกับใจของเรานี่แหละเป็นตัว ทุกข์ทั้งหมด ทุกข์ทั้งหมดก็อยู่ที่กายกับใจของเรา อยู่ที่ขันธ์ห้าของเรา ถ้าจะให้มันหมดทุกข์มันก็ต้องปล่อยวาง กายกับใจ พระเจ้าตรัสไว้นะเรื่องนี้พระองค์บอกว่า ธรรมวินัยของเราที่แสดงให้พวกเธอ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังไม่ได้เป็นไปเพื่อความ บริบูรณ์แห่งศีล ไม่ได้เป็นไปเพื่อ ความตั้งมั่นแห่งสมาธิ ไม่ได้เป็นไปเพื่อปัญญาอย่างรู้อย่างยิ่ง แต่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งใจ นะ ศีล มีเต็มที่เลย มันก็ดับทุกข์ได้ระดับหนึ่ง สมาธิก็ดับทุกข์ได้ระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเก่งและเข้าฌานได้เนี่ยทุกข์ไม่มีเลย ปัญญายิ่งดีใหญ่เลยนะแกดับทุกข์ได้ ปล่อยวางได้หลายอย่างเลยปัญญาเนี่ย แต่ถ้ายังไม่ขาดจริงๆมันก็ยังไม่ เรียกว่าปล่อยวางที่สุด บางทีใช้คำว่าวิมุตติก็ได้ หลุดพ้นแห่งใจวิมุตติ การปล่อยวาง สุดท้ายคือการปล่อยปล่อยกายปล่อยใจปล่อยขันธ์ เรื่องปล่อยวางเนี่ยก็ต้อง หลวงปู่ชา หลวงปู่ชาท่านจะพูดเรื่องปล่อยวางไว้ หลายเรื่อง ท่านจะเทศเรื่องการปล่อยวางนี่แหละ แต่ก็เป็นเรื่องยาก พระถามหลวงปู่ปล่อยวางยังไง หลวงปู่ก็หยิบแก้วชาขึ้นมาถือไว้ในมือ ปู่บอกถือแก้วอยู่เนี่ยมันก็หนักหลวงปู่ก็วางแก้วลง พอวางแก้วลงก็สบายเบา นะ หลวงปู่พูดง่ายๆอย่างนี้ ถือมันก็หนัก ปล่อยมันก็เบา คือคนระดับหลวงปู่เนี่ยก็ทำได้นะ แต่เราเนี่ยเป็นนักปฏิบัติรุ่นใหม่เนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ทำไม่ได้ และการปล่อยวางบางทีเข้าใจผิดไปเลยก็มี เขาเล่าว่าที่วัดหนองป่าพงของหลวงปู่เนี่ยมีพระรูปหนึ่ง พระรูปนี้ก็ฟังเทศหลวงปู่เรื่องปล่อยวางนี่แหละ อันนี้ก็ปล่อยวาง ตามความคิดตัวเองนะคือไม่ทำอะไรเลย นะกลับไปกุฏิก็ไม่กวาดไม่ถูอะไรไม่ซักผ้าปล่อยวาง หลังคากุฏิรั่วก็ปล่อยมัน ฝนตกลงมาก็ เปียกกุฏิก็หลบเอา แดดส่องก็หลบเอา ปล่อยวางไม่ทำอะไร หลวงปู่ทราบข่าวก็เข้าไปหา ถามทำไมท่านไม่ซ่อมหลังคากุฏิ พระก็บอกผมปล่อยวางแล้ว หลวงปู่ก็บอกว่าไอ้ท่านนะมันปล่อยวางแบบวัวควาย ปล่อยวางแบบไม่ใช้ปัญญานะปล่อยวางแบบวัวควายการจะปล่อยวางได้ต้องมีปัญญาขั้นสูงเป็นเรื่องยาก ผมเคยได้ไป อ่าจะเรียกว่าสนทนาธรรมก็ไม่ใช่ไป ขอคำชี้แนะการปฏิบัติจากหลวงพ่อตันเนี่ยอาจารย์ตันวัดบุญญาวาสท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชาเนี่ยแหละ เราก็เห็นว่าหลวงปู่พูดเรื่องปล่อยวางก็ถามท่านเรื่องปล่อยวางพอพูดว่าว่าปล่อยวาง หลวงพ่อโบกมือเลยบอกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด การปล่อยวางเนี่ยเป็นเรื่องชั้นสูงเป็นเรื่องของการปฏิบัติที่ต้องผ่านการปฏิบัติมาอย่างเต็มที่อธิบายไม่เข้าใจหรอกต้องลองทำ ปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเป็นที่สุดเลย ของยารักษาใจเลย มันมีคาถาบทหนึ่งอ่ะ ก็เรียก ภารสุตตคาถา ภารสุตตคาถา ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโลจะปุคโลบุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักในโลกเป็นความทุกข์ ภาระนิเขปนังสุขัง การปล่อยวางของหนักได้เป็นความสุขในโลก พระเจ้าตรัสไว้ ภาราเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเราก็ดูเอาแล้วกันนะตัวเราเนี่ยเป็นของหนัก หนักที่ต้องดูแลมันก็ได้เอาพิจารณามุมมองนี้ก็ได้ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาต้องแปรงฟันล้างหน้าต้องขับถ่าย ไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็อยู่ลำบากแล้วไม่ขับถ่ายไม่แปรงฟันล้างหน้า สายมาก็ต้องกินไม่กินก็ไม่ได้ต้องดูแลมันอีก จะกินก็ต้องไปขวนขวายทำงานหาเงินมาซื้อของ ให้ร่างกายตัวเองได้กินไม่งั้นก็ตาย ถึงว่าเป็นของหนักต้องดูแลไหนจะเรื่องงานเรื่องอะไรนี่ ที่เป็นไปเพื่อร่างกายป่วยไข้ก็ต้องดูแลเนี่ย ร่างกายเนี่ยของหนักแหละ ยึดไว้เป็นของหนักเนี่ย ภาระหาโลจะปุคโลบุคคลนั่นแหละแบกของหนักพาไปไม่ใช่แต่เฉพาะเราอย่างเดียวนะ ขันธ์ของเราก็มีตัวเรามี ลูกของเรา ภรรยาของเรานะพ่อของเราแม่ของเรา ลูกนี่ ลูกของเราก็ต้อง ตั้งแต่เด็กก็ต้องดูแลกันไป ป่วยไข้พาไป ต้องเรียนหนังสือต้องหาเงินทุกอย่าง รถมีรถก็ต้องดูแลรักษาไปชนไปอะไรก็ต้องไปซ่อมต้องผ่อน บ้านก็ต้องผ่อนต้องดูแลรักษามันรั่วมันร้าวก็ต้องทำหนักไปหมดเลย ภาระหาโลจะปุคโรคำว่าภาระเนี่ยมันเป็นภาษาไทยก็คือภาระนั่นแหละ เป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบนั่นแหละ อ่า ภาระนิเขปนังสุขขังการวางทิ้งเสียได้ ซึ่งของหนักในโลกเป็นความสุขอย่างยิ่ง ในการที่จะวางขันธ์ห้าหรือตัวเราเนี่ยนะมันไม่ใช่ของง่ายหรอก แล้วตั้งใจจะวางเนี่ยมันไม่ได้หรอก นะ มันต้องเห็น ว่ากายกับใจของเราไม่ใช่ของเรา มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เรามีอวิชชาเราเห็นว่ามันเป็นขันธ์ห้าของเรา จึงใช้คำว่าอุปาทานขันธ์ห้ายึดไว้ไม่ปล่อย แต่เมื่อไหร่ที่เห็นว่ามันเป็นขันธ์ห้าตามธรรมชาติ มันจะเจ็บจะป่วยอะไรก็ช่างมัน เพราะมันไม่ใช่ของเราอันนี้เรียกว่าปล่อยวางที่แท้จริงวิมุตติสุดยอดเลย ถึงพระองค์ถึงใช้คำต่อท้ายของคาถานี้ว่า ตัณหังสมุเลาไปหะ นิพพุตโต ด้วยการตัด ตัณหาเสียได้ถึงราก ก็จะถึงพระนิพพาน ตัดขาด ตัดตัณหานั่นแหละ ในการปล่อยวางเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์สายวัดป่าท่านจะบอกว่าตัด กายก่อนนะมี ย้อนกลับไปนะมีกายกับใจสองอย่างการปล่อยวางเขาวางกายก่อนทิ้งกายก่อน มีครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้าไป สนทนาธรรมไปกราบหลวงปู่ดูล อตุโล พอสนทนาธรรมเป็นที่พอพระทัยแล้วพระองค์ก็จะเสด็จกลับ ก็บอกอาราธนาหลวงปู่ให้มีอายุยืนนานนะ อาราธนาหลวงปู่ให้อยู่เป็นมิ่งขวัญ อายุยืนนาน หลวงปู่บอก อาตมาไม่สามารถรับคำนี้ได้เพราะว่า จะให้อายุยืนหรือไม่อายุยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องของกาย กายมันจะเป็นไปยังไงมันเป็นไปตามธรรมชาติเราจะบังคับให้มัน มีอายุยืนอายุสั้นไม่ได้ หลวงปู่ท่านทิ้งกายวางกาย ดูเถอะวัดป่าเขาก็จะบอกว่า อะไรธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ของหลวงปู่หลวงพ่อก็เป็นไปอย่างนั้นจะกินอะไรก็กินไปเพื่อบำรุงธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ท่านแยกออกไป เรื่องการกินการอยู่การรักษาบางทีมันไม่ค่อยไปหาหมอหรอกเขาก็เพราะมันท่านปล่อยวางกายไปแล้ว เป็นไงก็ช่างมันตายก็ตาย เป็นอย่างนั้นนะ ทิ้งกายก่อนแล้วที่เหลือก็ทิ้งใจใจเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าจิตนี่เป็นของเรา มีหลวงปู่หลวงพ่อท่านจะบอกว่า รู้รู้เห็นจิตให้ทำลายจิตเห็นผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้นั่นแหละ ตัวจิตเนี่ยต้องสุดท้ายต้องเห็นว่าไม่ใช่เราไอ้คำว่าทำลายไม่ใช่ว่าไปทำลายไปฆ่าบังคับให้มันตายหรอกจิต แต่มันเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา ก็เท่ากับมันตายไปเองจิต มันหมดก็วางวางจิตวางกาย การปล่อยวางสุดยอดของ ยารักษาใจ แก้ได้ทุกโรค ถ้าวางใจได้วางกายได้เนี่ย โรคทางกายไม่เกี่ยวเลย เพราะกายมันทิ้งไปแต่แรกแล้ว ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ เอาฝากไว้เท่านี้